อ้าว นี่นะคะ คุณรูท เรากำลังอยู่ที่
สะพานมอญอยู่ที่สะพานมอญนะคะ
นะคะ
เมื่อกี้น้องมัคคุเทศก์จิ๋วใช่ไหมเขาบอกว่า
ใช่
<laughs> เขาบอกว่าอะไรบ้างนะ
เขาบอกอะไรไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่เราอ่านไปแล้ว
ที่ว่าได้ยินว่าใช้แรงงานมอญสี่ร้อยคนมาสร้างใช้เงินทุนของเขากันเอง
อ่า
เพราะว่าสร้างถวายหลวงพ่ออุตตมะ
อ่า
ซึ่งท่าน เขาใช้คำว่าเสียเออมรณภาพไปแล้ว
มรณภาพเหรอ อ่าอ่า แล้วก็แบบมีคน มานอนโรงแรมเนาะเขาให้จำได้แต่เรื่องแบบเสื้อผ้า <laughs> ให้แบบว่าให้เงิน
เอ้ยให้เช่า
เอ้ย ให้เช่าชุด
มี
ร้อยเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
เดียวมีเสื้อมีผ้าถุงมีผ้า
มีผ้าพาดคอเป็นชุดของมอญแล้วก็
พร้อมกับของตักบาตร้
ตักบาตรได เออ ส่วนใหญ่แล้วเมื่อกี้มาคุเทศจิ๋วบอกว่ามีกระโดดน้ำโชว์ด้วยจ้า เราก็บอกโอ้ยอย่ากระโดดเลยเช้านี้เนาะ อากาศบรรยากาศก็คือแบบดีมากค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงเกือบจะครึ่งละเนาะ
เป็นโมงสี่สิบแล้ว
เจ็ดโมงสี่สิบแล้วเหรอ โอเค เราหิวข้าวแล้วเดี๋ยวจะไปกินโจ๊กมอญกันนะคะอ่ะขอให้เห็นหน้าเรานิดนึง ตึงๆ <laughs> ตรงฝั่งนู้นก็จะ เป็นที่ที่เมื่อคืนเรามา นั่งเรือตรงนั้นใช่
ฝั่งมอญ
ตรงนั้นจะเป็นที่แบบที่เรานั่งเรือ โอเคค่ะ